สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel จะพาทุกท่านมาส่องดูเหรียญ2บาทนะครับที่เป็นกระแสถือว่าเป็นเหรียญที่เขย่าวงการครับเนื่องจากเหรียญ2บาทที่เราพบเจอกันในท้องตลาดนั้นมีบางลักษณะนั้นมีราคาสูงถึง 3,000 บาทครับท่านฟังไม่ผิดหรอกครับมีราคาสูงถึง 3,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ Siam Channel จะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนักสะสมนิดหนึ่งนะฮะโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่าเหรียญ2บาทลักษณะแบบไหนที่มีราคาสูงถึง 3,000 บาทนั่นเองนะครับขอเชิญชมครับ นี่คือเหรียญ2บาททั่วไปที่เราพบเจอในท้องตลาดนะครับยังหากันได้ง่ายนั่นเองนะครับจะมีอยู่2ลักษณะก็คือสีเงินและก็สีทองเหลืองนั่นเองนะครับที่เราพบเจอกันส่วนสีเงินนั้นนะครับจะมีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 นะครับ49 แล้วก็ปี 2550 ครับแต่มีอีกลักษณะหนึ่งนะครับที่กลุ่มนักสะสมค้นหากันจำนวนมากเนื่องจากมีราคาสูงถึงหลักหมื่นนะครับเหรียญ2บาทที่นักสะสมค้นหากันนะครับในส่วนของสีทองคือปีพ.ศ. 2550 ครับหากใครเจอปีพ.ศ. 2550 นั้นถือว่าโชคดีนะครับที่เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับมีราคาเล่นกันสูงถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวแต่วันนี้นะครับ Siam Channel จะพาส่องแล้วก็ดูจุดสำคัญของเหรียญทั่วไปนะครับตั้งแต่ปี 2551 ไปจนถึงปี 2560 ครับซึ่งเป็นสีเงินนะฮะมีการซื้อขายกันแรงตั้งแต่ 2,000 ไปจนถึง 3,000 บาทเพราะฉะนั้นนะครับจึงอยากจะแนะนำเพื่อนๆนักสะสมครับดูคลิปนี้ช้าๆนิดหนึ่งนะฮะท่านจะได้ความรู้มากเลยทีเดียวนะครับสังเกตดูครับในส่วนของเหรียญ2บาทสีเงินคือปี 2548 49 50 นะครับซึ่งมี3พ.ศ. ที่เราพบเจอได้ง่ายนะครับส่วนเหรียญสีทองเหลืองนั้นตั้งแต่ปี 2551 ไปจนถึง 2560 ครับหากเกินนั้นนะครับหากเป็นสีเงินนั้นจะมีราคาสูงถึงหลักพันนั่นเองนะครับผมจะแนะนำเพื่อนๆนิดนึงครับในส่วนของเหรียญ2บาทนะฮะเอาช้าๆนิดนึงนะครับในส่วนของเหรียญ2บาทสีเงินนั้นจะมีลักษณะแบบนี้ครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่9นะครับซึ่งเรียกกันว่าพระเศียรเล็กในกลุ่มนักสะสมครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือนั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่9ครับผมขออนุญาตพลิกเหรียญนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับดูช้าๆนิดนึงเพื่อประโยชน์ของท่านนะครับสังเกตดูครับด้านหลังนั้นจะเขียนคำว่าประเทศไทยแล้วก็มีพ.ศ.ก็คือ 2549 นะครับมีเลขบอกราคาคือ2บาทเป็นสีเงินนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญ2บาทสีเงินนั้นเราพบเจออยู่3พ.ศ. 48 49 50 ครับแต่วันนี้ครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนิดหนึ่งครับ ในส่วนของเหรียญ2บาทที่เป็นสีทองเหลืองครับ ที่เป็นพระเศียรใหญ่ที่เราเรียกกันในกลุ่มนักสะสมแล้วก็เพื่อนๆยังพบเจอกันวันนี้ผมมีเหรียญอะไรมาเสนอครับสังเกตดูครับ นี่คือปีพ.ศ. 2560 ครับแน่นอนครับหากเป็นสีเงินนั้นจะมีราคาสูงถึงหลักพันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจึงทำให้เกิดนะฮะกระแสนะครับในส่วนของเหรียญ2บาทสีเงินนั้นมีราคาสูงถึงหลักพันวันนี้ครับสังเกตดูเหรียญนี้ให้ดีครับเหรียญที่3ที่ผมจะนำเรียนเสนอด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่9ซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่ที่เรียกกันในกลุ่มนักสะสมเหมือนกันกับเหรียญนี้ถูกต้องไหมครับมาดูกันว่าพศอะไรครับเพื่อนๆครับสังเกตดูขออนุญาตพลิกเหรียญนะครับขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ดูช้าๆนะครับเพื่อประโยชน์ของท่าน นี่ครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับเป็นปีพศ 2560 ครับ แน่นอนครับหากใครเจอลักษณะแบบนี้ ดีใจจนมือไม้สั่นใช่ไหมครับแต่วันนี้ Siam Channel จะบอกทุกท่านว่าอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับท่านอาจจะเสียใจภายหลังนะครับหากท่านไม่ดูคลิปนี้ให้ละเอียดครับสังเกตดูให้ดีครับปีพศ 2560 มีสีเงินซะด้วย นะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดครับเพื่อนๆครับดูข้างหน้าครับดูข้างหน้านะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับดูด้านหน้าครับเพื่อนๆครับขออนุญาตพลิกเหรียญนะครับ นี่ครับดูด้านหน้าก่อนนะครับเพื่อนๆ จะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9นั้นเป็นพระเศียรใหญ่เหมือนกัน แต่คนละสีสังเกตดูไหมครับ แต่คนละสีผมต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับของจริงที่เป็นในส่วนของเหรียญสีเงินนั้นด้านหน้านั้นต้องเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ แต่วันนี้เราเจอเหรียญลักษณะแบบนี้มาบอกเพื่อนๆกันครับให้ระวังนิดหนึ่งแน่นอนครับ2บาทตอนนี้ราคาพุ่งแรงครับเขาเล่นกันอย่างกระจุยกระจายเกิดการมีคนหัวใสครับทำเหรียญนี้ขึ้นมา Siam Channel และผู้เชี่ยวชาญและก็เพื่อนนะฮะสมาชิกของเรานะครับนะฮะเจอเหรียญลักษณะแบบนี้ครับขอบคุณพี่สุบินนะฮะที่ให้ข้อมูลมาแล้วก็ฝากเหรียญนี้มานะครับในส่วนของเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญที่เกิดจากการทำขึ้นจากมนุษย์หลังการผลิตครับ เนื่องจากเหรียญ2บาทนะครับก่อนอื่นนะครับต้องให้ขออนุญาตแบบนี้ก่อนนะครับหากครูบาอาจารย์ท่านใดฟังผมอยู่ฟัง Siam Channel อยู่นะครับหากท่านมีความรู้มากกว่า Siam Channel ผมต้องกราบขอบพระคุณล่วงหน้าหากท่านจะโพสต์ใต้คลิปแบบสร้างสรรค์ว่า Siam Channel พูดถูกไหมนะครับหากไม่ถูกหากมีข้อมูลที่ดีท่านก็สามารถที่จะโพสต์ใต้คลิปเพื่อเป็นความรู้ให้สมาชิกได้ครับเหรียญ2บาทสีเงินต้องเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ถูกต้องไหมครับแต่นี่ดันเป็นพระเศียรใหญ่ครับ นะฮะด้านหลังนั้นเป็นปี 2560 ครับเหมือนกันกับเหรียญนี้เลย สีทองเหลืองเลยเห็นไหมครับ เหมือนกันเลย นะครับเหมือนกันมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหากเป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้ เพื่อนๆครับสีเงินจะเป็นพระเศียรเล็กเท่านั้นนะครับหากเพื่อนๆเจอพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ โปรดพิจารณาให้ดีก่อนนะครับอาจจะเป็นเหรียญที่ปลอมแปลงมาครับสังเกตง่ายๆครับบทพิสูจน์ที่ Siam Channel จะพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูว่า ใช่สีเงินจริงหรือเปล่านั้นดูตรงไหนครับ เพื่อนๆครับนอกจากจะเป็นพระเศียรใหญ่ไม่ใช่พระเศียรเล็กแล้วนี่ครับคนที่ยิ้มให้กับเพื่อนๆเหมือนกับ Siam Channel นี่ครับนี่เราคือเพื่อนแท้นะครับสังเกตดูครับสังเกตดูเหรียญนี้นะครับสังเกตดูนะ ปั๊บนี่ ติดสิครับ เพราะว่าเป็นสีเงินแท้นะครับติดสิครับแต่ถ้าเป็นทองเหลืองเป็นยังไงครับเดี๋ยวดูนะฮะ เรียบร้อยครับไม่ติดครับเหรียญที่2ไม่ติด งั้นมาดูเหรียญที่3ครับหากติดนั้นว้าวนะครับวันนี้เหรียญนี้จะมีราคาถึง 1,000 นะครับสังเกตดูครับ no พรอมแพรมครับไม่ติดครับเพราะฉะนั้นเหรียญนี้ผมเชื่อว่ามีการทำขึ้นมาครับจากมนุษย์คนหัวใสเนื่องจากว่าเหรียญ2บาทเป็นเหรียญที่เขย่าวงการมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะตั้งแต่ปี51ไปจนถึงปี60นั่นเองจึงเกิดให้มนุษย์หัวใสนั้นทำเหรียญนี้ขึ้นมาครับหากดูด้วยตาเปล่านั้นเพื่อนๆดูไม่ออกแน่นอน นะครับสังเกตดูครับดูไม่ออกครับเห็นไหมฮะ ดูไม่ออกเลยเพราะสวยมากเลยครับเห็นไหมฮะขอบเฟืองอะไรดูดีมากเลยครับดูดีมากเลยเหมือนผลิตออกมาจริงๆจากกองกระสาบเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับดูดีมากๆเลยนะฮะไม่มีอะไรเสียหายไม่มีร่องรอยให้เราได้เห็น นะฮะไม่มีอะไรเลย สิ่งที่เรานะฮะจับได้ก็คือ พระเศียรนั่นเอง พระเศียรเป็นพระเศียรใหญ่อันดับที่2คือแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ผมฝากคลิปนี้ไปถึงกองกระสาบและก็กรมธนารักษ์ด้วยนะครับหากว่าเหรียญนี้คือเหรียญแท้นะฮะช่วยโพสต์ใต้คลิปบอกเราด้วยนะครับว่าท่านผลิตเหรียญที่เป็นสีเงินนะฮะ ที่เป็นพระเศียรใหญ่นั้นออกมาสู่ประชาชนหรือเป็นตัวอย่างก็แล้วแต่นะครับผมจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับหากกองกระสาบและก็กรมธนารักษ์ฟังอยู่แต่ Siam Channel เชื่อว่าเหรียญนี้ มีการปลอมแปลงทำขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับจึงอยากจะฝากไปถึงนะครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านนะครับด้วยความห่วงใยจากใจ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อนท่านจริงๆนะครับมีอะไรเรามาพูดคุยกันเรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับเราจะเป็นนักสะสมที่ดีร่วมกันตลอดไปนะครับเพื่อนๆครับหวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับหากเห็นดีมีประโยชน์ช่วยกด9เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราเพื่อที่จะทำคลิปดีๆสาระดีๆและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมมาฝากบ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ